ทีนี้เรามาดูเรื่องของความตึงเครียดนะครับของสงครามการค้าที่ส่งผลกระทบทำให้ธุรกิจนะครับของสหรัฐอเมริกาที่ตั้งอยู่ในจีนเองเนี่ยเขาจะต้องพิจารณานะครับว่าถึงแม้ว่าจะมีการเจอหลายครั้งดูคลี่คลายไปบ้างแต่กระนั้นก็ตามแต่ตอนนี้เนี่ยธุรกิจเริ่มมีความไม่มั่นใจสูงขึ้นเรื่อยๆไม่หนักขนาดไหนติดตามได้ในช่วงของ Business Insight ครับ หอการค้าในอเมริกันในเซี่ยงไฮ้นะครับหรือว่า AmChamShanghai นะครับเปิดเผยผลสำรวจสมาชิกประจำปีพบว่าสมาชิกเกือบครึ่งหนึ่งเลยคือ 47% ของบริษัทอเมริกันได้มีการโยกย้ายหรือปรับแผนการลงทุนที่เคยครั้งหนึ่งเนี่ยมุ่งเป้าไปที่จีนไปยังภูมิภาคอื่นนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นสัดส่วนที่สูงที่สุดแล้วผลสำรวจตรงนี้ตอกย้ำถึงความเชื่อมั่นที่ลดน้อยลงครับของภาคธุรกิจสหรัฐท่ามกลางสงครามการค้าที่ตอนนี้ยืดเยื้อมากการแข่งขันในประเทศที่ดุเดือดขึ้นแนวโน้มเศรษฐกิจจีนที่ยังคงซบเซาอยู่โดยมีเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือภูมิภาคเรานี่แหละครับ Southeast Asia เป็นพื้นที่เป้าหมายอันดับที่ 1 ที่ได้รับผลประโยชน์นะครับจากการที่สหรัฐอเมริกานั้นอาจจะมีการโยกย้ายเงินลงทุนออกมาจากประเทศจีนการสำรวจในครั้งนี้นะครับมีขึ้นตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมแล้ว 19 พฤษภาคมถึง 20 มิถุนายนซึ่งเป็นช่วงเวลาหลังจากที่ความตึงเครียดทางการค้าปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในกรอบเวลานั้นและแม้ว่า 2 ประเทศนั้นนะครับจะมีการขยายเวลาพักรบทางภาษีออกไปอีก 90 วันอันนี้เส้นตายใหม่คือเดือนพฤศจิกายนนะครับในช่วงกลางเดือนแต่ครับมันยังไม่เพียงพอในการสร้างความเชื่อมั่นในระยะยาวได้เอริกเจิ้งซึ่งเป็นประธานหอการค้าอเมริกันในเซี่ยงไฮ้บอกว่าสำหรับบริษัทแล้วเนี่ย90 วันมันสั้นเกินไปมากเขาบอกการวางแผนโซ่อุปทานจำเป็นต้องมองในระยะยาวกว่านั้นเยอะอย่างน้อยที่สุดคือตอนนี้เราเนี่ยไม่ต้องเผชิญกับภาษีที่สูงขึ้นไปอีกแต่ปัญหาคือมันยังไม่ได้หายไปไหนครับมันยังคงอยู่ตรงนี้ความกังวลสะท้อนชัดเจนในผลสำรวจโดยผู้ตอบแบบสอบถาม 65% บอกว่ากำแพงภาษีในปัจจุบันส่งผลกระทบต่อธุรกิจของพวกเขาอย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะในภาคการผลิตนอกเหนือไปจากความตึงเครียดทางการค้าธุรกิจอเมริกันในจีนครับต้องเผชิญกับความท้าทายรอบด้านที่บั่นทอนความเชื่อมั่นเรื่องความเชื่อมั่นต่อแนวโน้มธุรกิจจีนอีก 5 ปีข้างหน้าลดระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ต่อเนื่องกันมาแล้ว 4 ปีทีนี้มีเพียงแค่ 28% แล้วครับของบริษัทที่บอกว่าอัตรากำไรจากการดำเนินการในจีนของปีที่แล้วคือ 2024 สูงกว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลกขณะที่ 33% บอกว่าผลการดำเนินการในจีนนั้นย่ำแย่กว่านอกจากนี้บริษัทสหรัฐยอมรับว่าคู่แข่งสัญชาติจีนก็มีความล้ำหน้ากว่า 6 จาก 8 หมวดหมู่โดยเฉพาะในด้านความเร็วในการออกสินค้าสู่ตลาดคือ speed to market และการนำเอาปัญญาประดิษฐ์หรือว่า artificial intelligence นั้นมาปรับใช้ ในเรื่องของปัญญาประดิษฐ์นี้เองครับถือเป็นความท้าทายที่ซับซ้อนผลสำรวจพบว่า 41% ของบริษัทอเมริกันมองว่าจีนมีความก้าวหน้าด้านการใช้ปัญญาประดิษฐ์เยอะกว่าตัวเลขนี้พุ่งสูง 62% ในอุตสาหกรรมค้าปลีกกับสินค้าอุปโภคบริโภค ทางด้านของเอริกเจิ้งบอกว่าเรามองว่า AI เป็นอีกหนึ่งสมรภูมิครับที่สามารถแข่งขันได้ในจีนแต่ว่าเราต้องหาทางออกให้ได้ ด้านหนึ่งเราต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบเพราะมีการควบคุมการส่งออกบางอย่าง ในฐานะที่เราเป็นบริษัทอเมริกันต้องปฏิบัติตามขณะเดียวกันก็ต้องหาโอกาสใหม่ๆรวมถึงการทำงานกับพันธมิตรชาวจีนด้วยอย่างไรก็ตามครับความท้าทายในรอบด้านผมสำรวจกลับพบว่าอีกหนึ่งจุดเลยที่บริษัทอเมริกันมีมุมมองที่ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยก็คือสภาพแวดล้อมด้านกฎระเบียบในท้องถิ่นครับ 48% ของผู้ตอบแบบสอบถามบอกว่าสภาพแวดล้อมทางด้านกฎระเบียบคือ regulatory ambience นะครับโปร่งใสครับเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลยจากแค่ 35% ในปี 2024 ครับในขณะที่สัดส่วนตอนนี้นะครับปรับตัวขึ้นมาอีกเยอะเลยสัดส่วนที่บอกว่าขาดความโปร่งใสและเป็นอุปสรรคเนี่ยลดลงมาจากเดิมเนี่ยนะครับ 16% ก็ลดลงไปอีกพอสมควรทีเดียว นี่คือส่วนหนึ่งของจีนครับเรามาดูครับเพราะรายงานข่าวชิ้นนี้เองยังไม่ได้มีการพูดถึงไทยด้วยอันนี้เนี่ยข้อมูลของ BOI สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนบอกครึ่งปีแรกปีนี้พบว่า FDI Foreign Direct Investment นะครับจากต่างประเทศสู่บ้านเรานี้เนี่ยสูงนะครับเพิ่มขึ้น 132% เลยจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วมูลค่า 737,000 ล้านบาท 5 ประเทศที่เข้ามาลงทุนในไทยเยอะที่สุดเลยได้แก่สิงคโปร์ฮ่องกงจีนสหราชอาณาจักรด้วยนะครับและญี่ปุ่นด้วยขณะที่สถิติการขอรับการส่งเสริมการลงทุนครึ่งปีแรกปรับตัวขึ้นเยอะนะครับ 138% คิดเป็นมูลค่าการลงทุนรวม 1.05 ล้านล้านบาทจำนวนทั้งสิ้นนี้เนี่ยนะครับ 1,880 โครงการ ทั้งนี้จากการจัดอันดับของ Kearney ในปี 2025 นะครับหรือว่า The 2025 Kearney FDI Confidence Index ประเทศไทยเป็นประเทศที่ได้รับความเชื่อมั่นมากที่สุดในภูมิภาคของเราอาเซียนครับ
ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่วยเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ